จะบอกเลยว่า Pajero Sport ปี 2022 คันนี้ครบจบทุกอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราพรีเมียม ความกว้างขวางอเนกประสงค์ และสายลุยนะคะ ต้องชอบแน่ ๆ เลยเพราะว่าได้เป็น 4 wheel drive ด้วย ใครนะคะที่แบบเริ่มสนใจกันแล้ว เดี๋ยวไอรีนพาไปชมกันดีกว่า ก็ชื่อเต็มๆคันนี้นะคะ เรียกว่า Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2022 ไอรีนชอบมาก ๆ เลยเพราะว่าไอรีนอยากให้เพื่อนๆนะคนนะคะ ได้มาชมกันว่ารถคันนี้มันสวยยังไง น่าใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตรงนี้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นรอยบุ๋มหรือเปล่า ใช่ค่ะ มันเป็นรอยบุ๋มหยอกเล่นนะคะ อันนี้นะคะมันคือเป็นตัวที่ฉีดน้ำนะคะ สามารถปัดล้างเนี่ยโคมไฟหน้าได้ด้วย ซึ่งมันดีมากอะมันเฟี้ยวอะรุ่นอื่นมันไม่มีอะเออ ดีป่ะ ไฟหน้าก็ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ อันนี้ก็basic ธรรมดา มีไฟ daytime นะคะ running light ปกตินะ ไฟเลี้ยวก็ปรับมาใหม่แล้วนะคะ อันนี้ที่สำคัญก็คือสายที่แบบขับรถแบบรถมันอาจจะใหญ่ใช่ปะนี่มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะ พร้อมกล้องด้วย กล้องก็รอบคันเลยนะคะ ไล่ไปดูกันยังเป็นป้ายแดงอยู่เลย เออรถคันนี้ เพราะว่าเป็นรถปี 2022 ใช่ปะเดี๋ยวไล่ไปดูกันดีกว่าด้านข้างนี่นะ นี่เห็นไหมมีที่ปัดโคมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะคะ จะได้เป็นยางแบบนี่เลยคือเป็นล้อแม็กนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางปี 21 นะ สัปดาห์ที่ 31 นี่นะคะ เป็นยางโตโย A32 ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ กระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นโครเมียมนะ แล้วแต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED นะคะ อยู่ตรงนี้ก็สวยงามนะคะ เพราะว่าตัดกับสีตัวรถนะคะ ก็คือเข้ากันอยู่นะสำหรับนี้มีบันไดข้างด้วยนี่ขาสั้นๆแบบนี้ จะปีนยังไงถึงถูกปะมีบันไดก็ต้องใช้บันไดให้เป็นประโยชน์นี่นะคะ มือจับนะคะเป็นโครเมียมแล้วก็มี keyless ก็คือถ้าเรามุดเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวใช่ไหมแบบขี้เกียจหยิบออกมาก็เรียกกดเอากด keyless เอา ง่ายดีนะคะ ไปดูกันดีกว่า นี่ เปิดให้ดูจะบอกว่ากว้างขวางมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ประตูนะคะก็ไม่ได้หนักแบบว่าเกินไปอะ่ะ แล้วก็ที่ชอบนะคะคือรูปลักษณ์เส้นสายของ Pajero Sport ของเขา เพราะว่าเขาอาจจะปรับโฉมมานิดหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ต่างกับตัวปี 2021 นะคะ แต่ว่ามันก็ดูสวยขึ้นอะมันดูแบบเขาเรียกอะไรสปอร์ตมากขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหมมีเซ็นเซอร์หลังครบทุกจุดเลย ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าหรูหราหมาเห่าอะนะบอกเลย คืออย่างเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหม หรือว่าแบบคุณผู้หญิงที่แบบชอบใช้รถประมาณนี้แบบไอรีน ก็นี่เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ ก็คือไม่ต้องแบบว่าอึชอึชมาให้มันแบบหนักอะนะเหนื่อยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อน ตัวนี้นะคะแบบเกิดไปยางรั่วยางแตกใช่ไหมของเขาไม่ได้เป็นยางอะไหล่แล้วนะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะได้เป็นชุดซ่อมปะยางฉุกเฉินได้ให้ดู ไม่ได้แกะเลยทุกคนก็รถเหมือนป้ายแดงอะคันนี้ถ้าพูดถึงนะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นน้ำยาปะยางฉุกเฉินนะคะ ก็อัดเข้าไป แล้วตัวเนี้ยก็คือก็ต่อสายนะคะกับในตัวรถเรานะคะ แล้วก็ฉีดน้ำยาเข้าไปก็ขับต่อได้เลยนะคะ ขออนุญาตปิดก่อน ด้านท้ายเห็นปะกดทีเดียวมันก็ลงแล้วไม่ต้องแบบให้มันหนักด้วยนะคะแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย แล้วก็ลืมบอกไป เขาบอกว่ามันมีเตะเปิดด้วยนะเธอ ไม่เปิด <laughs> เอาใหม่ค่ะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยลินว่ามันน่าจะต้องใช้กุญแจก็เลยไปหยิบกุญแจมาแล้วแล้วเรามาลองเตะเปิดกัน เฮ้ยออกแล้วออกแล้วเห็นปะ ดีปะแบบถือของพลุงพลังหนักอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่สะดวกก็นี่เลยอะ เตะมันไปเลยนะจ๊ะ
เตะท่าไหนนะเตะท่าไหนนะ
อ่ะปิดก่อน เดี๋ยวไปดูต่อกันดีกว่าว่าทำไมถึงชอบเห็นปะแค่นี้น่ารักไหม เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากๆอะสำหรับ Pajero Sport คันนี้ ใครแบบใครไม่ชอบต้องมาชมนะคลิปเนี้ย มันดีจริงมันน่าใช้จริงเดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่า มันสวยขนาดไหนไปค่ะ จ้าเอ๊ะเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันดีกว่านะคะ นี่เห็นไหมมีบันไดข้าง ถ้าไม่มีบันไดก็ขึ้นไม่ได้เลยนะ <laughs> หยอกเล่นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถกันนิดนึง จะบอกว่าขึ้นมาเนี่ยแค่ยังไม่ทันได้สตาร์ทเนี่ย feeling ความเป็นยุโรปมาแล้วนะหรูหราหมาเห่าอะค่ะ มองไปที่พวงมาลัยก็อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอีสุกอีใสหรือเปล่า ไม่ใช่หยอกเล่น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ก็คันนี้นะคะ เรื่อง option เนี่ยจะบอกว่ารถจัดเต็มนี่เลื่อนเล่นเล่นเบาะไฟฟ้าอยู่เรื่องนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางเลยนี่ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ เนี่ยทางอันเลยเห็นปะสวยงาม นะคะ แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าเป็นตะปุ่มตะป่ำเต็มพวงมาลัยเนี่ยข้างนี้ก็จะเป็นเนี่ยสามารถกดเลื่อนนะคะ ที่หน้าจอก็คือหน้าจอเนี่ยไม่ได้กระโหลกกะลานะจ๊ะพรีเมียมมานะจ๊ะเหมือนรถยุโรปหลายๆรุ่นเลยนะ เลื่อนได้เลยเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะคะ ตรงนี้นะ เราดูอะไรตรงหน้าจอที่เป็นแบบพวกทิปเนี่ยได้หมดเลยนะคะ แสดงเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลฝั่งนี้ก็เป็น cruise control ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะ ก็อย่างขับไปเนี่ยมันก็จะมีพวกเซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้ไอรินไม่ได้พาให้ดูนะ แต่ว่ามันทำงานจากตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะกันชนอะไรอย่างเงี้ยพวกเลื่อนถลายมีหมดเลย เห็นปะล่ะหรูหราหมาเห่าขนาดไหนสำหรับคันนี้นะคะ รับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ด้วยนะคะ ก็คือเชื่อมต่อออกลำโพงเลยคุยนะคะ แต่ว่าอย่าเอาเมียไปแล้วแบบกิ๊กโทรมาอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เกมนะคะ เกมแน่นอนนะคะ อย่าไปเชื่อมนะอย่างเงี้ยนะอ่ะไปต่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นที่เป็นตรงก้านพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้เรียกว่า paddle shift แต่ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไป search Google เอานะคะ ไปต่อ <laughs> อ่ะหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen แล้วนะ นี่เลยก็มีโหมดต่างๆ มันก็เลื่อนได้ไปเลื่อนหาเอาละกันนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถเปิดฝาท้ายนะคะ จากนี้ได้คือมันเปิดได้หลายทางอ่ะไม่ว่าจะเตะเปิดตรงท้ายนะคะ แล้วก็กุญแจเดี๋ยวเราลองกดดูกัน ติดแล้วติดแล้ว แล้วก็จะมีนะคะ พวกอันนี้เป็นเรื่องระบบความปลอดภัย safety นะ แบบคันใครนั่งแล้วยังไม่ได้คาด belt อย่างเงี้ยมันก็จะแจ้งเตือนโชว์เลยนะคะ ด่าได้แบบเมียไปก็ด่ามึงไม่คาดเข็มขัดล่ะ หยอกหยอกนะคะ อย่าไปด่ากันมันไม่ดีนะคะแอร์ก็เป็นแบบแอร์ auto นะ แล้วก็เป็นอุณหภูมิแยกฝั่งไปกับเมียก็ไม่ต้องตีกันเลยค่ะ มึงหนาวกูร้อน มึงร้อนกูหนาว ปรับเอาเองตามใจชอบเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ ยังมีนะที่จุดบุหรี่มี AUX พอร์ต USB นะคะ 2 พอร์ต ช่อง HDMI อีก 1 ช่อง นี่นะคะมันก็มี Wireless Charger ด้วยก็ชาร์จโทรศัพท์ในรถได้เลยก็คือวางไม่ต้องเสียบสาย นี่อยากให้ดูว่าตากล้องก็ชาร์จอยู่นะโทรศัพท์แตกๆ เน่าๆอย่างนี้นะคะ ของตากล้องเราเองนะคะ ชาร์จอยู่ อ่ะไล่มาต่อคันนี้นะคะ เป็นเกียร์แบบ 8 speed นะคะ เป็นเกียร์แบบแถวตรง แต่สามารถเล่นเกียร์นะคะ ขึ้นลงทดเกียร์ได้เองนะคะ นี่เห็นไหม1 2 3อะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสนุกสนาน แต่จริงๆ ถ้าใครไม่อยากเล่นตรงนั้นก็สามารถเล่นที่เกียร์มือพวงมาลัยได้ จ้ะนี่ จุดขายแล้วก็จุดที่ไอรินชอบมากนี่เลยค่ะ เป็นรถ 4 wheel drive นะคะ สามารถปรับเป็นขับ 2 หรือว่าขับ 4 ได้ตามใจตัวเองเลยนะคะ นี่เลย ก็แค่ไม่ต้องทำอะไรมาก หมุนหมุนมันแค่นี้เอง ปรับโหมดเรียบร้อย แต่มันก็จะมาแสดงผลที่หน้าจอนะคะ ว่าตอนนี้มันอยู่โหมดอะไรโหมดอะไร แต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันทำงานยังไง Google ค่ะ ไปกันต่อ นี่นะคะ เบรกก็เป็นเบรกไฟฟ้าปกติออโต้โฮ ออโต้โฮคืออะไร อธิบายนิดนึงแล้วกัน แบบติดไฟแดงอยู่ขี้เกียจ อยู่เกียร์ D ขี้เกียจใส่ ก็เกียร์ออโต้โฮปล่อยคันเร่งนะคะ พอเราเหยียบ เอ้ย ปล่อยเบรก เหยียบคันเร่งเนี่ย มันก็หยุดทำงานอัตโนมัติ เป็นไงล่ะ สบายค่ะ ชีวิตสบาย ดูด้านบนกันบ้าง อันนี้มีอะไร อ๋อ กระจกแต่งหน้าเป็นไง อุ้ยนางฟ้าวะเนี่ย <laughs> ยอกยอก นะคะ ก็สามารถแบบติดไฟแดงอะไรก็ปะปะปะไปนัดผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอเสริมสวยก่อนใกล้ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงด้วยนะ คันนี้โหจะบอกว่าเลขไมล์อยู่แค่ 1,000 โลเท่านั้นเอง ไมล์น้อยกว่ารถ test drive ของโชว์รูมบางคันอีกนะ รู้ไหม ไมล์น้อยมาก คือเหมือนป้ายแดงอะพูดตรงรถปี 22อะเหมือนป้ายแดงยังใส่ป้ายแดงไม่ใช่เหมือนหรอกมันคือป้ายแดงนั่นแหละ พูดอะไร ถูกปะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไร เมาส์ซะเยอะเลย ไปค่ะ ก็อยู่ภายในห้องโดยสารตอนหลังแล้วนะ ก็อันนี้เขาก็จะมีเป็นเหมือนจอเพดานให้นะคะ เดี๋ยวกดให้ดูไอชืบไอชืบนี่ก็เป็นจอสามารถเชื่อมต่อสาย HDMI นะคะ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนดูอะไรก็ได้ดูไปเลยนะจ๊ะ แล้วแต่นะคะ ด้านหลังใครอยากดูอะไรก็ดูนะ ด้านหน้าก็ใครจะอยากดูอะไรก็ดูเลยนะจ๊ะ มีที่เก็บเอกสาร 2 ช่อง แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำของใครของมันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีที่ชาร์จนะ เป็นพอร์ต USB ให้ 2 ช่อง จะบอกว่าอย่างหนึ่งที่ชอบ สมมุติว่าเราไปเที่ยวป่าใช่ปะแบบไปแคมปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยในป่ามันไม่มีปลั๊กฟงปลั๊กไฟ เจ้านายตามส่งงาน อุ้ยโน้ตบุ๊กแบตหมดทำยังไง นี่เลยจ้า คันนี้คือคำตอบจ้า 150 โวลต์นั่นนะจ้า เห็นไหม ก็ชาร์จแบตกันไปในรถเลยค่ะ เป็นไง รถบ้านที่แท้ทรูนะจ๊ะ ดีป่ะ ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบส่วนตัวเลยนะ ที่พักแขนจะบอกว่าเราไม่ได้แบบบูลลี่อันอื่นนะ แต่หมายถึงว่าส่วนตัวเป็นคนชอบแบบนี้ เพราะมันพอดีอ่ะ นึก feeling ออกไหม
อ๋อมันไม่ล้มแผล
อันอื่นมันก็คือแบบ
แผลลงไปใช่ไหม
เราก็ตัวก็จะอยู่ประมาณ นึกภาพตามออกไหมคะ
เห็นเลยเห็นภาพ
นึกภาพตามออกใช่ไหมเนี่ย ก็คือมันพอดีแขนเลยก็นั่งแบบ คุณนายคุณนายขอยห้างสบายใจ
คุณนายต้องมีอะไร
มีอะไร
มีกาแฟไง
อันนี้
คุณนายมีกาแฟ
แทนนะคะ ก็กินกาแฟจิบให้สบายใจดูหนังไปเลยสิคะ เห็นป่ะทำงานได้ด้วยนะโน้ตบุ๊ก
ทำงานอีกแล้วเหรอ ชอบทำงาน
โน้ตบุ๊กชาร์จนะคะจิบกาแฟนั่งดูหนังรถบ้านนี่แหละดูอ่ะขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนโม้ไปซะเยอะนะคะ ด้านบนนะมีไฟอ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะสามารถเปิดปิดแอร์พัดลมได้เองนี่เห็นไหมคะแอร์ใครแอร์มันเลยนะ จะบอกว่าดีมากนะคะ เพิ่มแรงลมอะไรเองได้หมดตรงนี้ เป็นไงหรูหราปะล่ะรถบ้านแถวหลังนี่แถว2นี่ก็คือแบบรถบ้านที่แท้ true เลยนะ มีทุกอย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูแถว3กันบ้างนะคะ ว่ามันแคบไหมกว้างหรือเปล่า เอ๊ะไปดีกว่าค่ะ อยู่แถว3กันแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าเบาะอันนี้ไม่ได้ขยับอะไรเลยนะ เหมือนเดิม ลินก็ลงมานั่งนะคะ ปรับแค่หัวหมอนขึ้นให้มันพอดีกับหัว นั่งได้จริงนะ ใช้งานได้จริงแถว3นะ คันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะนั่งแบบครบทุกคน7คนก็ไม่ได้ดัดนะ บอกเลยเนี่ยขาไม่ได้ชนเลยนะเนี่ยให้ดูให้ดูนี่ยืดอะเอื้อมเลยนะคะ คือนั่งสบายใช้งานได้จริงอย่างบางรุ่นที่เป็น7ที่นั่งอะมันอาจจะแถวที่3อะมันอาจจะไม่ได้ใช้งานได้จริงเหมือน Pajero Sport คันนี้นะ จะบอกว่าดีมากแต่ถ้าไม่อยากแบบนั่งครบทุกที่นั่งเนี่ยอยากเก็บสัมภาระเพิ่มก็สามารถเก็บได้เดี๋ยวไอรินพับให้ดูนะคะ ก็ดึงด้านหลังแค่นี้นะคะแล้วก็ดึงตรงนี้ ไปสิลูก พับเบาะนะคะ เก็บของได้กว้างขวางเลยนะคะ ถ้าแบบไปกัน2คนเนี้ยก็สามารถพับราบหรือถ้าแบบไม่อยากพับแถวนู้นนะคะ ก็ได้นะ ก็คือพับแค่แถวเดียวก็ได้ หรือจะพับ2แถวเก็บของเพิ่มพื้นที่ก็ได้ สายแคมปิ้งสายแบบเดินทางนะรับรองว่าตอบโจทย์แน่นอน หรือลูกเล็กนะคะ สัมภาระเยอะก็คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นกันก่อน แล้วก็คันนี้นะคะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ต้องขึ้นฝั่งนี้สิ เห็นไหมมันไม่ได้หนักนะคะ ทุกคนมันไม่ได้แบบว่าเอาขึ้นเอาลงยากเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่างลีนก็ทำได้ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะคะ แล้วก็มีแอร์นะคะ ตอนหลังให้ด้วยนะคะ ของใครของมันไม่ร้อนนะคะ มีเข็มขัดนิรภัย แล้วก็สายแบบลูกๆนะคะ ที่แบบคุณแม่คุณพ่อเนี่ยมี ISOFIX ให้ด้วยนะ ก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทนะคะ น้องๆก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนะคะไอรินพาไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างว่าคันนี้เครื่องยนต์ของเขาหน้าตาเป็นยังไงไปค่ะเราอยู่กันหน้าเครื่องยนต์แล้วนะคะ ก็คันนี้ชะเง้อก่อน เป็นเครื่องยนต์ของมันเร็ว DID ขนาด 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ จับคู่กับเกียร์ 8 สปีดอย่างที่บอกนะคะ ขนาด CC อยู่ที่ 2,442 cc 188 แรงม้าแต่ถ้าอยากรู้สเปคอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปดูคลิปอื่นนะคะ อย่างที่บอกไปคลิปนี้นะคะ ให้ดูความสวยความงามเพราะว่ามันเป็นรถป้ายแดงเลย สภาพป้ายแดงป้ายแดงจริงๆนะจ๊ะมาดูความสวยงามของห้องเครื่องนะคะ นี่นะคะก็จะบอกเนี่ย trick นิดนึงนะคะ การดูรถพวกนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่า marking color นะ ก็คือจะเป็นรอยแต้มจากโรงงานนะคะ แบบเป็นการเช็คว่าเฮ้ยตรงนี้อยู่นะ ตรงนี้ครบนะนะคะ เป็นการเช็ค service จากโรงงานเลยนะคะ พวกแผงฉนวนกันความร้อนก็นี่หน้าตาใหม่ ก็ใหม่ทุกอย่างอ่ะก็มันเป็นป้ายแดงนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้ป้ายแดงเดี๋ยวเราไปฟังราคากันก่อนว่าคันนี้ราคาจะดีงามขนาดไหนไปค่ะ ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะคันนี้เป็นรุ่น Pajero Sport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive ปี 2022 ก็คือรถเนี่ยปีนี้เลยนะคะ เปิดตัวป้ายแดงของเขานะราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาท แต่จะบอกว่าคันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่แค่ 1,399,000 บาทเท่านั้น ประหยัดไปตั้ง 200,000 จะบอกว่า 200,000 กับไมล์1,000 โลเนี่ยคุ้มค่าขนาดไหนนะคะ ประหยัดไปตั้งเยอะเลยนะคะ ใครนะคะที่มองหาอยู่นะ หรือแบบสนใจรถรุ่นนี้นะ ส่วนตัวเนี่ยไอรีนชอบมากเลยนะคะ ลองเข้ามาดูตัวจริงก็ได้ อยากเข้ามาแบบทดลองขับก็เข้ามาได้นะคะเนี่ยคันนี้เนี่ยอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตรงข้ามกับสมาคมชาวปักษ์ใต้นะคะ ชื่อเต็นท์ของเราชื่อเต็นท์ONE2auto นะคะ ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยนะคะ สามารถเข้าไปชมได้ที่ www.one2auto.com หรือไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ หรือว่ารถเข้าใหม่นะคะ ของที่นี่นะ จะบอกว่าก็เข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook นะคะ YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok นะ สะกดเหมือนกันเลย ONE เลข 2 AUTO นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะ หรือถ้าอยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าเรื่องการออกรถเนี่ยสามารถโทรมาปรึกษาเราได้ที่เบอร์ 061-674-5885 เลยนะคะ ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเลย จะบอกว่าคันนี้สวยจริง ไอรีนชอบมากเลย บอกเลยว่าแต่งแน่นอนค่ะ เดี๋ยวยกขันหมากไปสู่ขอเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครนึกถึงรถบ้านแท้100%นึกถึงONE2auto นะคะ ONE2auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรม สวัสดีค่ะ
ตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจากONE2auto เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถ BM วอลโว่รถตู้เอาผาดยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นONE2auto ที่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้นONE2auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญ เมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ONE2auto มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีที่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นONE2auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%